น้องคิม ไป <laughs> Subscriber good morning ว่าซั่น good morning เด้อ good morning โอเค good morning but time and time zone California time zone California now 6 p.m. 6:40 p.m. Okay, thank you so much, but evening in California. หมูมะนาวบอกฟังอยู่เด้อซ่อมเมืองอยู่เด้อเอื้อยว่าซั่นพี่ฟ้าไฟสวัสดีว่าซั่นจากตะวันจ้า subscriber thank you so much โอเค S S เล่งนอนต่อเด้อว่าซั่นจักโมงแล้วอยู่ไทย เล่งได้เล่งโอเคจ้าได้ ตอนเช้าติบ่ทันได้เช็คเวลาไทย <laughs> บ่ฮู้เวลาไทยจักโมงแล้วตอนนี้บ่รู้คือกัน เล่งขอบคุณหลายๆเล่งจ้าเล่งไปนอนได้ จุบปลายเล่งโอเคบ่พี่น้ำให้สติกเกอร์มาเห็นบ่พี่น้ำซอยกันทำมากิน Always get to see you girl ว่าซั่น I am going to sleep happy ว่าซั่นว้าวโอเค Happy โอเค Rodrigo thank you so much Rodrigo my best friend เธอไม่เข้าใจชินแล้วว่าซั่น <laughs> ชินแล้วว่าซั่นเล่งบอก พี่เล่งเป็นมนุษย์ค้างคาวนอนตอนเช้าว่าซั่นเอาแสดงว่าเช้าแม่นบ่อยู่ไทยเช้าแม่นบ่หรือว่าจั่งใดเอเอซาเล้งว่าซั่นพี่น้ำบอกเอเอซาเล้งสิไปนอนแล้วก็เอเอเด้อว่าซั่นเออเห็นบ่พี่น้ำบอกเอเอแล้วพี่น้ำเริ่มไล่ <laughs> พี่น้ำเริ่มไล่พี่น้ำ <laughs> เอเอว่าซั่นโอ้ลูกสาวว่าซั่นคนสวยตอนนี้กี่โมงกี่ยามแคนาดาจ้ะอันแม่น้อยจ้าอันน้องมาเที่ยวจ้ะน้องก็เอา Wi-Fi ของอันอเมริกาน้องมาเที่ยวอเมริกาจ้ะอันฝั่งแคลิฟอร์เนียจ้ะเมืองซานดิเอโกเมืองซานดิเอโกอันเป็นเวลาประมาณ6โมงแลง42นาทีจ้ะคุณแม่จ้า <laughs> คุณแม่ <laughs> ยังไม่หลับไม่นอนเลยจ้ะกี่โมงว่าซั่นเห็นบอกคุณแม่บอก Which city of Canada? I'm live in New Market. Yes, New Market. แม่มาแล้วแม่มาแล้วว่าซั่นทุกคนเฮาจะต้องลงแล้ว ลูกมาแล้ว ลูกๆมาแล้ว พี่น้ำจุว่าซั่นพี่น้ำจุว่าซั่นจากเล่งน้องเปียวคำมาโตโรนโตว่าซั่นโอเคโตโรนโตโตโรนโตโตโรนโตยาโอ้ว่าซั่น Subscriber thank you so much. เอ๊ะ Are you live in Canada? Bye bye ว่าซั่น my friend Thailand อ๋อว่าซั่น from Rodrigo สวัสดีทุกท่านขออนุญาตทักมัดร่วมเด้อว่าซั่นจากคุณแม่คุณแม่น้อย ค่ะพี่พิงค์ว่าซั่นโอเค พี่พิงค์รับแล้วค่ะเห็นบ่เห็นไหมน้องมะนาวเปรี้ยวบอกรับแล้วว่าซั่น Young and โอ้ว่าซั่น
ไม่ต้องเปลี่ยนเสื้ออย่างเดียว
เอ๊ะ จะไปแล้วเหรอ โอเค ทุกคนจะไปแล้วนะทุกคน มาแป๊บเดียว ยอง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  for me อ๋อโอเคมูข่าวมูข่าว answer answer subscriber โอเค
ไปปู่ไม่ต้องอาบน้ำเปลี่ยนเสื้อผ้าอย่างเดียว
tap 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 tap
จะรีบไปอยู่แล้ว
โอเค ทุกคนจะต้องไปแล้วนะทุกคน
อยู่บ้านใช่ไหม อยู่นี่นะ
<laughs> bye bye แล้วนะทุกคน จะต้องไปแล้ว มาขึ้นแป๊บเดียวจะต้องไปแล้วต้องไปกินข้าวไปหาข้าวกินทุกคนขอโทษจริง ๆ โอเคบอทุกคนจ๋าพี่ฮาร์สพี่ฮาร์สบ็อกเกอร์โอเคพี่ฮาร์สบ็อกเกอร์ขอบคุณหลายๆจ้าแต่เฮาต้องไปแล้วทุกคน พี่ชัยจ้าสวัสดี มิงกะลาบาคนของใจอาดีโฮวสันจากพี่ริวสวัสดียามแลงพี่ชัยจ้าเดี๋ยวดองจะไปแล้วเด้อ <laughs> ทุกคน <laughs> ลูกเขาโปลูกเราโปอยู่ทุกคน เราขอโทษ เราขอโทษ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะทุกคน <laughs> แม่น้องขอบคุณค่ะพี่นัทพี่นัทขอบคุณค่ะ พี่นัทขอบคุณค่ะ ตอนนี้เราอยู่โรงแรมนะทุกคนเลงมนุษย์ข้างข้าวสันแมน สวัสดีค่ะน้องพิงกี้ พี่นัทสวัสดีค่ะ ทุกคนเดี๋ยวเราจะต้องไปแล้วนะ เปมเปมสวัสดี ทุกคนเราขอโทษเราต้องไปแล้วเรามาไลฟ์15 นาที <laughs> สู้จังไดลูกโป๊อยู่เดี๋ยวไปกินข้าวแป๊บหนึ่งเดี๋ยวมาใหม่นะคะ ทุกคนขอบคุณหลาย ๆ เด้อสำหรับการคอมเมนต์ทุกกำลังใจเด้อกดกันกดไลค์กด Subscribe นะ <laughs> ขอบคุณขอโทษหลายๆไป